หมูหันกรอบๆจ้า
เฮ้ยแม่งไอหมาตัวนี้อยู่นี่
ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ หมูหันแก่งกระเบา กรอบๆไปเลย
ไปจะบอกว่า
น้ำจิ้มแซ่บๆ
กรอบมาก กระดูกวางไว้ตรงนี้
หมูหันแก่งกระเบาจ้า กรอบๆ เนื้อนุ่มๆเลยจ้า
เดี๋ยวกระดูกให้ กันเดี๋ยวกระดูกให้ไม่มีไม่มี
อ้าว กินเฉย กินเฉย มันมีน้ำจิ้มด้วยเหรอ น้ำจิ้มอะไรน่ะทำอะไร ทำคลิปเหรอ
ด้วยหมานั่นเรียบร้อย
อันนี้น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกระดูกให้นะ
อันนี้คืออะไร น้ำมันใช่ไหม
หนังกรอบๆเลยจ้า
เอาปะ เออรู้
นั่นอย่าง หน้าจิ้มอย่าง สว่างเจาะลิ
เอากระดูกให้มันนะ
กินน้ำก่อนทำ กินน้ำก่อน
ไปขึ้นลิฟต์ดีกว่าอยากเลยมันพัง
ไปเที่ยวนาไปไหมวันนี้
หนังกรอบๆ
แล้ว
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน อ่ะเร็ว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 
กัน
ข้าสั่นเสียมูเมื่อปลาเบิดปลา กินทุกคนกินทุกคน บ่ได้ไร
หมูหันแก่งกระเบา ศิริชัย หมูหัน ของดังมุกดาหาร
ระวังหมานะ
ฮะ
ได้เดี๋ยวพี่ให้กล่องรอก่อนไปเล่นตรงนู้นก่อนนะ
เอา เราชี้สิกินปลาเนี่ย
เดี๋ยวพี่ให้กล่องใจเย็น
ขาใหญ่ๆ
วะ
มีหมัดฝรั่งไหม
ฮะ
มีมาไหมหมัดฝรั่ง
รุดกดปิดลูกรุดกดปิด